สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนลค่ะ ป้าพามาเบิ่งข้าวเนาะค่ะ เพิ่นปลูกเอาไว้ เพิ่นหว่าน เป็นนาหว่าน พุ้นแตกต้นอ่อนขึ้นแล้วค่ะ แตกต้นอ่อนขึ้น แตกต้นอ่อนขึ้นแล้วค่ะ น่ะ ดำๆ น่ะ คือนกเอี้ยงเด้ค่ะ นกเอี้ยง นะ นกเอี้ยง เพิ่นย่าง ป้านำมาเนาะ นำเพิ่นมาว่าแต่เพิ่นฮู้ว่าเฮาเสียงดังแน่ มีคนย่างนี่ เพิ่นบินเวิบเวิบหนีโลดเด้ เพิ่นบินเวิบเวิบหนี ท่านผู้ชมก็บอกว่า โอ้ย แนมบ่เห็นนกค่ะ เนี่ย สีดำๆ นกเอี้ยงค่ะ เพิ่นย่าง เพิ่นย่างหากินเนาะค่ะ นี่ ย่างต๊อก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  น่ะ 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 ย่างต๊อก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  สี เพิ่นก็สีดำ พุ้น แฮ่งดำ แฮ่งดำคือดิน แฮ่งเบิ่งบ่ฮู้เลยค่ะ พุ้น พุ้น หากินเมล็ดข้าว ค่ะ พุ้น เพิ่นหากินอยู่ ตัก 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 ไกลค่ะ แล้วสีก็กลมกลืนกันไปหมด บ่ฮู้ว่าอันใดคือนกค่ะ เพิ่นก็ย่างกินของเพิ่นอยู่นั่นล่ะค่ะ ค่ะ นี่ นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวหนึ่งมาแล้ว นี่ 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 นี่ค่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง นี่ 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 เพิ่นหาย่างกินตัก ตัก เพิ่นมานำกันเด้ค่ะ เพิ่นมานำกินกัน นี่ นกเอี้ยง มาหากันแล้ว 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 ค่ะ นี่ เออ มาหากันแล้ว มาหากันแล้ว ค่ะ มาหากันแล้ว อ้าว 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 ชวนกันบินแล้วค่ะ บินไปแล้ว ชวนกันบินไปแล้วเนาะ ค่ะ ค่ะ นี่ เฮาเบิ่งทุ่งนาเด้อค่ะ พุ้นน่ะ นี่คือทุ่งนาค่ะ ทุ่งแสงตะวันค่ะ ทุ่งนา ทุ่งแสงตะวันเด้อค่ะ นี่ ข้าว ข้าวเขียวขจีขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ ข้าวเขียวขจีขึ้นมาแล้ว รอวันที่ต้นข้าวจะใหญ่เนาะค่ะ ต้นข้าวจะใหญ่นะ บ้านค่ะ ซานฟรานซิสโกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า